ข่าวดีกันหน่อยนะครับไม่ทราบว่าเป็นข่าวดีของคุณปียเกียรติด้วยหรือเปล่านะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นการค้นพบใหม่จากนักวิจัยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับหรือว่ามอชนะครับเป็นวิธีการรักษาแล้วก็ยับยั้งโรคกระดูกพรุนนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็โรคข้อเสื่อมเนี่ยเขาบอกว่าเจอเป็นครั้งแรกของโลกเลยนะครับโดยไม่ต้องพึ่งยานะครับบอกว่าใช้ลักษณะของสารเซซามีนที่อยู่ในงาดำครับ รองศาสตราจารย์ดรปรัชญาคงทวีเลิศน,นะครับอาจารย์ประจําภาควิชาชีวเคมีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับเปิดเผยบอกว่าการค้นพบครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการต่อย,ยอดจากการคิดค้นวิธีการฟื้นฟูเรื่องของเซลล์สมองและก็รักษาโรคมะเร็งที่ได้มาจากการสกัดของสารเซสามีนออกมาจากมเมล็ดงาดำครับ พอเอาไปทดลองรักษาโรคอื่นๆดูเนี่ยพบว่าเจ้าสารเซซามีนนี่แหละครับมันสามารถที่จะนําไปรักษาโรคกระดูกคุณได้เป็นอย่างดีถือว่านี่เป็นการค้นพบครั้งแรกของโลกเลยนะครับและคาดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับผู้คนจํานวนมากโดยเฉพาะผู้หญิงครับเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยมีอัตราเสี่ยงเป็นโรคกระดูกพุนสูงกว่าผู้ชายมากถึง 70%-8 0เซเลยนะครับแล้วบอกว่าเนื่องจากในปัจจุบันการรักษาโรคกระดูกพุนด้วยตัวยา มักจะมีผลข้างเคียงเกิดขึ้นดังนั้นวิธีการป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการรับประทา,านอาหารที่มีประโยชน์ครับโดยเฉพาะ,มะเมล็ดงาเหล่านี้ที่ก็บอกว่าให้คุณค่าทางอาหารลาและก็เป็นยาตำรับโบราณที่ราคาไม่แพงตแต่ว่าสามารถรักษาโรคได้หลากชนิดทีเดียวนี่เนี่ยุณปีเกียรติงาดำสนใจไหมครับโอ้นี่ดีมากๆเพราะว่าคนไทยเนี่ยป่วยเป็นโรคกระดูกพรุนเยอะเยอะมากแล้วไม่รู้ตัวพอจะรู้ตัวอีกทีต้องไปตรวจหรือไม่อย่างนั้นก็ต้อง อุบัติเหตุ<า>แล้วก็แ<า>ข้งขาหักขึ้นมาถึงจะรู้รว่าตัวเองเป็นกระดูกพรุ่นก็เป็นข่าวดีนะครับ